สวัสดีครับแฟนเพจ YouTube บ้านหวย Channel ครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 72 ของปี 2564 นะครับ ผมจะแนะนำชุดโต๊ดนะฮะชุดโต๊ดผมจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ คือกลุ่มที่ไม่เบิ้ลนะครับ ไม่เบิ้ล แล้วก็เฉพาะเบิ้ลนะครับ ก็เลือกเอานะฮะเลือกเอา แต่ผมก็จะเล่นทั้งสองอย่างนะ ก็ เล่นไม่เบิ้ลอาจจะเล่นมากหน่อย เบิ้ลอาจจะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวมันก็เยอะพอสมควรรวมกันแล้ว 70 กว่าชุดนะฮะ <coughs> คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ครับงวดที่แล้ว <laughs> เป็นไงครับรวยกันไหม หวยธูป เข้าเจ๋งๆนะหวย <coughs> สถิติหลบไป แต่จริงก็ถูกนะ พอดีเลขไปเหมือนกันเจ้ามือก็ไม่รับ ผมก็ไม่รู้ว่าไงนะ ผมแทนที่ <coughs> จะไม่เสียจะได้นิดหน่อยด้วยซ้ำไปกับต้องเสียต้องเยอะแยะนะ เพราะว่าเลขที่ตีคืนก็คือโต๊ด นะโต๊ด279นะครับ กับเต็ง7227นะฮะ เล่นไปนะก็ถูกนะครับ แต่เนื่องจากเขาไม่รับเขาตีคืนทำไงได้เล่นไปก่อน ก็มือก็เอาเปรียบอยู่ตลอดนะฮะ เราก็เสียเปรียบเขาทำไงได้ ก็ต้องจำยอม ชุดโต๊ะนี้นะฮะ ชุดโต๊ะในงวดที่ 16 เดือนมิถุนายนนี้นะครับ ผมเคลียร์ด้วย 3579 นะครับ ถ้า 3579 มานะครับ ถ้า 3579 มานะครับ โอกาสถูก ค่อนข้างสูงนะครับ โอกาสถูกค่อนข้างสูง มันจะผิดก็ผิดที่ตัวตัดนะผิดก็ผิดที่ตัวตัดนะครับ ก็ <coughs> ต่อไปว่าจะเล่นชุดโต๊ดอย่างเดียว อันนี้ถ้าท่านจะเล่นเต็งก็เอาชุดโต๊ดไปกลับเอานะฮะเอาไปกลับเอานะ ผมยกตัวอย่างเช่นท่านชอบ015เนี่ยท่านก็ไปกลับ3ตัวนะฮะ015 051 105 150 501 510นะฮะ มันตัวหนึ่ง ไม่เบิ้ลเนี่ยมันกลับได้ต้อง6ชุดนะฮะ6ชุดตัวหนึ่งก็กลับได้6ชุด40ตัวก็6คูณเข้าไป6 4 24นะ ก็240หางนะเป็นตรง แต่ไปเล่นโต๊ดดีกว่าครับเพราะอะไรฮะเพราะโต๊ดกระตรงในเว็บไซต์มันจ่ายเท่ากันนะครับ สมมติว่าตรงเขาจ่าย900นะฮะ900โต๊ดจ่าย150 150 6 หางก็15 6ก็90ก็900เท่ากันนะครับ900เท่ากัน เพราะนั้นก็ แต่ถ้าเล่นตรงมันก็เล่นน้อยน้อยตังค์ได้น้อยตังค์ได้นะ ก็แล้วแต่นะครับ แต่มันเงินมันเท่ากันนะครับ ถ้าโต๊ดจ่าย150ตรงจ่าย900นี่ ก็คือราคาเดียวกันนะราคาเดียวกัน <coughs> อันนี้ชุดโต๊ดไม่เบิ้ลงวดนี้มี40ชุดนะครับ40ชุด ถ้ามี3579คิดว่าเอาอยู่นะ ถ้าตัวตัดไม่น่าผิดตัวตัดไม่น่าผิด แต่ตัวตัดก็คือตัวตัดดับโต๊ดนะครับตัดดับโต๊ด แต่มันก็ผิดได้นะ ก็ผมจะทำให้สองประการนะสองประเด็นประเด็นแรกก็คือไม่เบิ้ลนะครับไม่เบิ้ล ไม่เบิ้ลนี่มี40ชุดนะครับก็ หยุดวิดีโอแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะฮะ ก็แนะนำให้เล่นนะฮะแนะนำให้เล่น คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะ คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิด คุณเชื่อว่ามันเบิ้ลนะครับ ผมก็แยกเบิ้ลไว้ให้ต่างหากนะฮะแยกเบิ้ลไว้ต่างหาก เบิ้ลนี่ตัวตัดจะไม่ค่อยมีนะ มันก็จะมี3เฉพาะเบิ้ล ก็31ชุดนะ31ชุดรวมกับ40ก็เป็น70 71พูดถึงโต๊ดมันจ่าย150บาทนะ มันเล่นทั้งเบิ้ลทั้งไม่เบิ้ลก็71บาท ก็จะเหลือต้อง80เนาะ ที่ถ้าจะเหลือ80เหลือกำไร80สมมุติตัวละบาทนะฮะ40กับ31ก็เป็น71นะครับถ้าจ่าย150ก็จะเหลืออยู่79บาทนะครับ ถ้าเข้านะฮะเหลือกำไร79บาท ถ้าไม่เข้าก็เสีย71บาท <laughs> ก็เท่านั้นแหละครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเข้านะ เพราะนั้นเวลาเล่นก็ต้องเล่นทั้งเบิ้ลด้วยเพราะเราไม่รู้มันจะออกอะไรนะ แต่ตองไม่ต้องไปเล่นนะตองผมตัดทิ้งไปแล้วมันออกยากครับเลข3ตัวตองเนี่ย แต่ถามว่ามันออกได้ไหมมันก็ได้เนาะ แต่มันก็ค่อนข้างยากนะ มีอย่างที่ไหนเลขจะตกมาทั้ง3ตัวหมดเลยนะครับ แต่มันก็เป็นไปได้ไหมรางวัลที่1บางทีออกเลข4ตัว5ตัวเองนะมันจะเลขซ้ำๆซ้ำๆกัน อย่างงวดที่แล้วก็เลข9ซ้ำมาเลข2ซ้ำมา3ตัวนะ292 972ใช่ไหม เลข2มา3ตัวถ้าเกิดมันไปจับไปอยู่3ตัวท้ายมันก็ออกตองฮะ ออกตองนะครับ โอเคนะครับชุดโต๊ดสำหรับงวดวันที่16นะครับ โต๊ดสำหรับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 16 เดือน 6 นะครับ ผมพิมพ์ผิดนะครับ อันบนพิมพ์ถูกนะฮะ 16 เดือน 6 นะเดือนมิถุนายนนะ ส่วนอันล่างนี่ผิดนะครับ ขอโทษนะ 16 เดือน 6 มันไม่ใช่ 16 เดือน 4 แก้ซะเลยเนาะ จะมีปัญหานะครับ เป็น 16 เดือน 6 แล้วนะ <coughs> มีท่านสมาชิกขอเบอร์โทรศัพท์มา ไม่รู้จะขอไปทำไมครับ อันนี้ไลน์ผมอย่าให้เลยครับ เพราะว่าไลน์ผมเต็มไปหมดนะ มีสมาชิกกลุ่มไลน์ด้วยนะฮะ แล้วก็ ส่วนมากก็ไลน์ที่เป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนนะก็ทักทายกันทุกวันนะครับ ส่วน <coughs> ทางดวงมหาลาภก็จะมีกลุ่มไลน์อยู่ชุดหนึ่งนะ คือคนต่างจังหวัดเนี่ย เขาเล่นทำ Facebook ไม่เป็นนะก็ทำไลน์ฮะ <coughs> แต่ที่จริง Facebook มันก็สะดวกดีนะฮะสะดวก นะครับ ไลน์นี่เวลาโพสต์ไปแล้วเนี่ยมันจะเลื่อนหายไป สมมติเพื่อนส่งมาอีกนะมันก็จะหายไปหายไป ผมโพสต์เข้าไปในกลุ่มไลน์เนี่ยนะถ้าโพสต์ไปครั้งแรกนะ เพื่อนคนอื่นมาโพสต์มาอะไรก็มาดู มันก็จะเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปนะก็ต้องไล่ดูก็ไปเก็บไว้ในโน้ตนะครับผมไปเก็บไว้ในโน้ต สำหรับกลุ่มไลน์ <coughs> อันนี้ก็โต๊ดเฉพาะเบิ้ลนะครับเฉพาะเบิ้ล ก็แคปหน้าจอไว้นะครับถ้าใครชอบเล่นใครเล่นก็ผมแนะนำให้เล่นโต๊ดนะเล่นเต็งไม่ต้องไปเล่นนะครับ เต็งถูกยากนะฮะถูกยากแต่บทจะมันง่ายก็ง่ายงวด2279งวดที่แล้วนะ972นะว่าถูกกัน จะมือข้างนอกโกงกันเยอะนะฮะบางคนเขาไม่เชื่อเขาก็รับนะ พอรับแล้วโดนเข้าไปจังๆเลยนะ ก็มีออกข่าวนะ <laughs> เห็นในข่าวนะครับ <coughs> ก็ไม่รู้มันเข้าเพราะอะไร <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเหรอ <laughs> โอเคนะครับ นี่คือชุดโต๊ดอันนี้ชุด ไม่เบิ้ลนะครับ ส่วนข้างล่างชุดเบิ้ลเวลาเล่นก็ควรจะเล่นถ้าจะเล่นก็เล่นไปทั้งสอง นะครับ เล่นไปทั้งสอง จะตัวเท่ากันหรือจะ หนักเบายังไงก็แล้วแต่ท่านนะครับ โอเคนะครับ <coughs> ไงก็ช่วยกด ถูกใจให้ด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ